สวัสดีครับ พอดีไปเห็นแบบฝึกหัดของฝรั่งอันนึงครับ น่าสนใจดีเป็นแบบฝึกหัดพื้นฐานนะครับ เขาบอกว่าถ้าบอกว่ามีสามเหลี่ยม A สามเหลี่ยม A B C เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม C D E F D E F แล้วก็ให้รูปมาด้วยนะครับ อย่างนี้อ๋อเท่ากันทุกประการ ต้องเท่ากันอย่างนี้นี่คือ A B C แล้วก็ D E F แล้วเขาก็ถามง่ายๆว่ามีข้อสรุปอะไรที่บอกที่ค้นเจอบ้างที่ค้นพบบ้าง มีข้อสรุปอะไร ที่พบบ้าง ถามง่ายๆแบบนี้นะครับ จากสิ่งที่เขาบอกมาให้บอกมาหกข้อ การที่เราทราบว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยเท่ากันทุกประการเราก็จะทราบหกข้อตามมาทันทีนะครับ ข้อหนึ่งก็คือมุมเท่ากัน มุมแรกที่เราเห็นก็ไล่ตามลำดับนะครับ A เท่ากับ D เราก็จะบอกว่า A มุม A เนี่ยเท่ากับมุม D ที่สอง ข้อค้นพบที่สอง ข้อสรุปที่สองที่เราพบก็คือมุม B เท่ากับ E B เท่ากับ E นะครับ สาม แน่นอนก็ C เท่ากับ F มุม C เท่ากับมุม F พอมุมเท่ากันแล้วอีกอย่างที่เราพบจากการที่สามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการก็คือด้านเท่านะครับ เอ บี เท่ากับ ดี อี เอ บี เท่ากับ ดี อี ตามลำดับนะครับ อันที่สี่ที่พบก็คือ เอ บี ส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับส่วนของเส้นตรง ดี อี แล้วก็ห้าแน่นอน บี ซี ก็เท่ากับ E F บี ซี เท่ากับ อี เอฟ แล้วก็อันสุดท้ายที่เราค้นพบก็คือ ซี เอ เท่ากับ เอฟ ดี ซี เอ เท่ากับ เอฟ ดี ครับ อันนี้ก็เป็นข้อค้นพบง่ายๆจากที่เราจากเหตุผลที่ให้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการนะครับ หกข้อ โอเค นี่เป็นพื้นฐานของเรื่องการเท่ากันทุกประการนะครับ สวัสดีครับ